เหตุการณ์มหาอุทกภัยน้ำท่วมในประเทศไทยนั้น แม้จะสร้างรอยแผลไว้กับคนไทยอย่างแสนสาหัส แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากความทุกข์ยาก กลับเป็นสิ่งที่สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มรอยใหม่ให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้กลับทำให้มวลน้ำใจของคนไทย รุนแรงและยิ่งใหญ่กว่า เราจะเห็นได้จากการช่วยเหลือของหน่วยงาน องค์กรต่างๆ หรือพี่น้องคนไทยด้วยกัน ล่าสุดเหล่าศิลปินจากบ้าน True Academy Fantasia ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินอาสาที่ได้เข้าไปลงพื้นที่มอบสิ่งของบริจาคให้กับชาวบ้าน ที่ชุมชนสายไหม กรุงเทพมหานครนี่เองครับ แม้ปริมาณน้ำจะลดลงไปบ้างแล้ว แต่ระดับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ยังทำให้การสัญจรด้วยรถยนต์เล็กปกติเป็นอัมพาตอยู่ ซึ่งเหล่าศิลปินอาสาจากบ้าน AF สำหรับบางคนนั้น ก็เป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกด้วย และเมื่อได้ไปถึงก็พบกับกลุ่มชาวบ้านที่ออกมารอต้อนรับกันเป็นอย่างดีทำเอาเหล่าศิลปินใจชื้นไปตามๆกัน
ของนานี่เป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าปกติเนี่ยเราก็จะได้ไปร้องเพลงขายได้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆ
อ่า
ซึ่งทำให้รู้ได้เลยว่าจริงๆเราก็ยังลำบากและยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะนะครับ
ใช
น้ำเนี่ยคงดูจากสภาพแล้วคงอีกนานเลยกว่ามันจะลดไปจนหมดนะครับก็คือแบบว่าวันนี้เราได้เอาของเข้ามาให้พวกเขาก็ดูแบบคือเขาอยากได้ของจริงๆอะไรครับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวสารกะละมังอะไรเงี้ยที่จะช่วย
่ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ในการดำรงชีวิตได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเหมือนกัน
วันนี้ก็มีซิมโทรศัพท์มาแจกพระแพงรู้สึกไง
ใช่
ครับ
บ้าง
จริงๆก็อย่างที่พี่นาบอกคือแพนก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มีโอกาสมาลงพื้นที่แล้วแพนรู้สึกว่าแบบ ได้บุญยังไงไม่รู้อ่ะคือได้ช่วยคนที่ลำบากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพนก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจกับพี่ๆทุกคนเนี่ยทุกคนแบบกว่าจะเดินมาก็ลำบากแล้ว
อืม อืม
ขนาดเราแค่ขนาดนั่งรถมาก็ลำบากแล้วถ้าคิดดูว่าคนเดินมาเนี่ยมันจะแบบขนาดไหน
ก็รู้สึกเหมือนทุกๆครั้งที่เราไปคือทุกคนเดือดร้อนจริงๆแม้ว่าที่นี่น้ำอาจจะไม่สูงมากเหมือนอย่างปทุมที่ผมไปมานั่น2 เมตรกว่า แต่ว่าคือในเมืองอ่ะคนในเมืองไม่เคยเจอสภาพแบบนี้คือการรับมือการเตรียมตัวเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบลำบากจริงๆบางคนก็ไม่รู้จะออกไปยังไงก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยคือวันนี้ไปเจอชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยเพิ่งมาเจอเราเข้ามาครั้งแรกอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เราเอามามอบให้กับวันนี้มันเป็นแค่เหมือนแค่อาหารเล็กน้อยเท่านั้นน่ะคือมันต้องการมากกว่านี้ผมว่าใครที่อยากจะมาช่วยก็มากันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอะไรก็ตามคือทุกคนหลายๆพื้นที่คือต้องการกำลังใจตรงจริงๆก็วันนี้เราก็นอกจากให้สิ่งของแล้วเราก็ยังมอบน้ำใจให้ด้วยนะครับ
อืม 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 ใช่
รอยยิ้มทักทายกันไปทุกคนได้โบกมือทักทายกันแค่นี้มันก็เป็นความสุขใจที่แบบมันหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว
อ่า
สุดท้ายกลุ่มศิลปินน้องใหม่จากบ้าน AF8 อย่างต้นธนสิทธิ์ คชานนทนันท์และเจมส์สุภวิทย์ก็ยังได้ฝากกำลังใจผ่าน mangotv เราไปถึงผู้ประสบภัยทุกคนที่กำลังลำบากอยู่ในขณะนี้ว่าอยากให้ทุกๆคนนั้นสู้ต่อไปครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มาเป็นส่วนช่วยในการแจกของนะครับ ก็พวกเราก็นำของมาแจกกันเยอะแยะเลย แล้วก็มีคนมารอเข้าคิวกันเยอะเลยครับ
ก็รู้สึกเห็นใจครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมว่าหลายๆเขตนะครับก็ ประสบปัญหาน้ำท่วม เหมือนกันหมดนะครับผม ก็เห็นใจแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ครับ
อยากจะขอให้สู้ต่อไปนะครับ เชื่อว่าทุกอย่างต้องดีขึ้นแน่นอนยังไงก็อดทนนะครับ อย่าเพิ่งท้อ เชื่อว่า เดี๋ยวอีกไม่นานน้ำจะลดแน่นอนครับ
แน่นอนครับก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าแน่นอนครับ
ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็เจมเชื่อว่านะครับ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วเราก็คนไทยครับไม่ทิ้งกันครับ
นอกจากเหล่าศิลปินจาก True Academy Fantasia จะส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยแล้ว mangotv ก็ขอฝากแรงใจอีกหนึ่งแรง ส่งถึงทุกๆคนด้วยนะครับ ธนากรชุมทองถ่ายภาพ ตุญวัฒน์กลางกสิกรรม mangotv รายงาน